วัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมอากาศมันหนาว เพราะฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆครับผมก็เลยไปวันนี้ไปจัด ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับผมนี่ ชุด หนึ่งชุด สองชุด สามชุดนะครับผม แล้วก็เครื่องปรุง ครับสนุกมา เดี๋ยวเราเกะอะไรก่อน หนึ่งชุดครับผม เป็นไงบ้าง ก็ต้องกินตอนที่มันร้อนๆนี่นะครับผม โอ้โห โอ้ครับผม ไหนนะทีนี้ มันก็ หอม ร้องอะไรอันนี้เออเสียนิดหน่อยพอแล้วครับ หอมโอลี โอ้ย โอ้อันนี้มันลมมิดตัวนี้มีเครื่องในด้วยมาครับผม มาชิมแล้ว อืม ควันควัน เหมาะไอ้ดำเนินคุณผู้ชมอือ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก กินตอนที่มันร้อนๆนี่นะครับผมอร่อยมากครับเพื่อน <coughs> ไม่ได้กินนานแล้วนะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่นะ ถ้ามีผักสดๆด้วยนะโหระพาด้วยนะครับผมอร่อยเลยโหระพาของคุณอาจารย์ อยากจะไปเก็บโหระพาอยู่ มีไหมเดี๋ยวก่อนนะครับผม โหระพานิดหน่อย <coughs> มีมีเหมือนมีอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ ครับผม มันเริ่มหลอกแล้วนะครับเนาะ น้ำตกนี่ มี โหระพาหอมๆนี่โอ้โห เก็บมาแบบนี้เลยครับผม จะได้หอมนะข้างใน มาครับผม อืม หอมกลิ่นใบโหระพาด้วยนะครับผมอร่อยมาก อืม อากาศหนาวๆแบบนี้นะครับผมกินของร้อนๆเนาะ ใช่เลยครับ อืม อืม อร่อยมากครับผม เดี๋ยวไปสองคนพี่น้อง คนละถุง สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกฉันด้วยนะครับสวัสดีครับ